White Channel ภูมิใจเสนอ อาจารย์หวังกับบังดีซีซั่นสี่
ต้องดู ต้องดู
อาจารย์หวังกับบังดี วันนี้เสนอตอน ให้อภัย
น้ำดาวไหลอะ
ทำไมเลือดไหลเยอะขนาดนี้
ผมว่าไม่ได้การแล้วครับเดี๋ยวให้อัครพลอยู่นี่แหละเดี๋ยวพาบังดีไปดีกว่าอีกสองกิโลน่าจะถึงโซนชุมชนแล้วครับ
ไปไป บางดีครับ
เดี๋ยวเผื่อติดรถใครไปพาไปเลยดีกว่าป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพากันอุ้มไปแล้วกันเดี๋ยวผมจะจูงอัครพลตามไปเอง
ครับตอนนี้เนี่ยผมกับอิหม่ามพาอัครพลไปคืนเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อโอเคโอเค ทางนี้หมอบอกว่าบางดีอาการดีขึ้นแล้ว อาลีก็ปรับความเข้าใจกับอิหม่ามไปก่อนแล้วกันนะ
ครับครับ
ส่วนฉันจะดูแลบางดีเอง บางดีดูท่าจะโมโหแรงอยู่นะเนี่ยอย่างน้อย
อืม
ถ้าอิหม่ามเข้าใจอ่ะมันก็ง่ายไปเปาะหนึ่งแล้วอาลีอินชาอัลลอฮ์
อ๋อครับผมแล้วตอนนี้ผมกับอิหม่ามอยู่ที่ริมบึงนะครับยังไงถ้าเกิดว่าอาจารย์หวังกับบังดีใกล้จะถึงแล้วเนี่ยยังไงโทรหาผมแล้วกันนะครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
คุยโทรศัพท์เสร็จแล้วครับ
อาลี สรุปว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยทั้งเรื่องโจรลักพาตัวเรื่องภารกิจต่างๆเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นความคิดของเธอกับอาจารย์หวังเหรอ ทั้งหมดที่ทำขึ้นมาเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมมันเป็นเรื่องโกหกใช่ไหม
อาลีต้องขอมาอัพด้วยครับคืออาลีไม่คิดว่า อิหมัมต้องมาเดือดร้อนด้วยเลยครับคืออาลีต้องการจะสอนบางดีอะครับเรื่องของการรักษาสัญญาแล้วการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ
เรื่องนี้มันร้ายแรงมากเลยรู้หรือเปล่า ถ้าเกิดสิ่งที่เธอทำขึ้นมาเนี่ยมันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย ใครจะรับผิดชอบ ถ้าเกิดมีใครสวมรอยจับอาจารย์หวังไปขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความผิดเรื่องกฎหมายอาญานะ มันเป็นความผิดที่เธอจะต้องไปตอบกับอัลลอฮ์นะในวันกิยามัตน่ะเธอรู้หรือเปล่า
ก็อาลีกับอาจารย์หวังพยายามสอนบางดีมาตลอดนะครับไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วเรื่องพวกนี้ครับคิดว่าเป็นการเล่นเฉยๆไม่คิดว่าบางดีจะจริงจังขนาดนี้แล้วก็พาอิหม่ามมาเดือดร้อนด้วยครับ
ฉันละปวดหัวกับเด็กอย่างพวกเธอจริงๆเลย โอเค คนทุกคนมันก็มีความผิดพลาดกันได้ แต่อาลีเนี่ย ต้องเตาบัตตัวนะต้องกลับตัวนะจะไม่ทำแบบนี้อีกนะรู้ไหม มันเป็นสิ่งร้ายแรงมากรู้หรือเปล่า ครั้งเนี้ย ฉันจะไม่โกรธเธอฉันจะอภัยให้เธอแล้วก็ขอให้เธอกลับตัวจริงๆนะ
ครับอาจารย์หวัง
อาลีอาลีช่วยด้วยช่วยด้วย
มีมีอะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ
บางดีดิบางดีบางดีจะไฟฉันแล้ว
เออเออไหนไหน
มาแล้วนี่ไม่เอา
อยู่อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ย
หลอกใช่ไหมนี่หลอกบางดีใช่ไหมนี่เจอแน่
เฮ้ยนี่นี่ก่อนก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เหนื่อยใช่ไหมอ่ะให้พัก
เดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเหนื่อยแป๊บนึง
พักนะหนึ่งสองสามไป ได้แล้ว
บางดียา
นี่แน่นี่แน่นี่จับได้แล้วทั้งสองคนเลยนี่นี่ทำไมทำแบบนี้นี่นี่เห็นความรักความห่วงใยของเพื่อนเป็นเรื่องตลกหรือยังไงฮะ ไม่พูดนิ่ง
บางดี
ทำไม
อย่าไปว่าอาลีเลย
อาลีนี่อาลีรู้ไหมว่าที่ทำแบบนี้ทำเนี่ย บังดีกับอิหม่ามเนี่ยต้องเจออะไรมาบ้างเรานี่ต้องสมบุกสมบันเพราะว่าไอ้คำโกหกพกลมของอาลีนี่แบบนี้นี่ รู้ไหม ไอ้ความเจ็บปวดในดุนยาเนี่ยมันยังขนาดนี้เลยเนี่ยบางทีอยากให้รู้ว่าไอ้ความเจ็บปวดในอาคิเราะห์เนี่ยมันจะเป็นขนาดไหน
มันมันไม่ใช่ความผิดของอาลีนะอย่าไปทำอะไรอาลีเลย อาจารย์หวังเองก็มีส่วน
มีส่วนก็เข้ามามาโดนกันคนละสองคนเอามือมา นี่แน่นี่แน่ดิดมะกอกนี่แน่นี่แน่โอ้ดูสิตกควายดีนะนี่หมอช่วยรักษาไว้หายเนี่ย
เราไม่เปลี่ยนชุดให้เลย
ไม่รู้เลยหมอโรงพยาบาลนี่ชุดเชิ้ตก็ไม่เปลี่ยนให้ยาพาราสามเม็ดแต่หายดีแล้ว โอ้เหนื่อยนี่นี่ดีแล้วไม่เป็นอะไรสองคน นี่บางดี ยังกระเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยรู้เปล่าตอนมาเนี่ยไม่อยากจะคุย
แล้วไปทำอะไรมามั่งเนี่ย
ขึ้นควายตกควายนี่เพราะว่าเป็นห่วงอาจารย์หวังนี่อาลีนี่
โอ้โหเป็นห่วงยันตกควายเลยเหรอครับ
ใครผิด
อาลีแหละ
อาลี
อาลีไม่ผิด
ใครผิดอาจารย์หวังก็ผิด
อาจารย์หวังอะผิด
บางดี
อะผิด
ใครผิด
บางดี
เอาละเอาละพอกันทุกคนนั่นแหละ ไม่ต้องเถียงกันหรอก อัลลอฮ์ ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานความว่า และหากมีสองฝ่าย จากบรรดาผู้ศรัทธาทะเลาะวิวาทกัน พวกเจ้าก็จงไกล่เกลี่ยระหว่างทั้งสองฝ่าย หากฝ่ายหนึ่งในสองฝ่ายนั้นละเมิดอีกฝ่ายหนึ่ง พวกเจ้าจงปรามฝ่ายที่ละเมิดจนกว่าฝ่ายนั้นจะกลับสู่บัญชาของอัลลอฮ์ ฉะนั้นหากฝ่ายนั้น กลับสู่บัญชาของอัลลอฮ์แล้ว พวกเจ้าก็จงประนีประนอมระหว่างทั้งสองฝ่ายด้วยความยุติธรรม และพวกเจ้าจงให้ความเที่ยงธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายเถิดแท้จริง อัลลอฮ์ทรงรักใคร่บรรดาผู้ให้ความเที่ยงธรรม ทุกคนลุกไปอาบน้ำละหมาด สงบสติอารมณ์ซะพี่น้องกันทั้งนั้นไป
ไป ไปเร็วอาลีบางดีให้อภัยแล้วไปอาจารย์หวัง
ไปไป
เอาอิหมัมจะเดินวนทำไมนี่ ไปอาลี นี่นะตอนบางดีขึ้นควายนะ สุดยอดเลย
เรื่องก็เดินมาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว วันพรุ่งนี้คอยติดตามดูอาจารย์หวังกับบังดีจะจบลงอย่างไร เอาใจช่วยกันนะครับ
มั่นคงเข้าไว้ สิ่งใดที่มาประสบ พบเจอและทำให้เธอต้องเสียใจ เชื่อในอัลลอฮ์กำหนดมาไม่ว่าสิ่งไหน ดีที่สุดสำหรับเธอ ยิ้มสู้แล้วเดินต่อไป ทำหัวใจให้ยอมรับ พอใจในสิ่งที่ได้รับเพราะมันมาจากผู้ที่รักเรา และหวังดีกับเรา ที่สุด ก็ย่อมดีที่สุด